อะไรอะแม่
เรื่อง Caillou <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริสาศรีเราบวกชื่อเล่นชื่อพี่เฟย์วันนี้หนูจะมาเล่านิทาน วันนี้พี่จะมาเล่านิทาน ให้น้องๆเรื่องว่า <coughs> Caillou กับเพื่อนที่แสนดีค่ะ วันนี้พี่เฟย์มีมีแผ่น Caillou อยู่ค่ะ และมันไม่มีตัวหนังสือ พี่เฟย์ก็จะเล่าได้ค่ะ เพราะว่าพี่เฟย์เป็นคนแต่งขึ้นมาเอง
ไม่
และ
ไม่ต้องบอกค่ะแม่ ไม่เป็นไรค่ะหนูเขียนได้ไม่เป็น
และ เขา เรื่อง Caillou กับเพื่อนที่แสนดีกันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คุณแม่เกิดมาแล้วก็ทอดคุณพ่อออกมา แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาเลย แล้วแล้วถึงเวลาที่คุณแม่จะได้ทอดลูกสองคนออกมาแล้ว Caillou อยากทอดออกมาก็เลยทอดมาก่อน รู้ไหมคะน้องๆทำไมถึงทอดออกมาก่อนคะเพราะอยากเป็นพี่โต
ไม่เขียนก็พอ
น้องน้องสาวของ Caillou ก็เกิดขึ้นมา
หาเลย บวกสอง ตัดศูนย์ออก
ก็เลย
ดูแล้วหนูเขียนไม่เป็น
ก็เลย
เปลี่ยนเรื่องดีไหม
ก็เลยตอนโตขึ้นมาค่ะ
เปลี่ยนเป็นเรื่อง
เขาเล่นกันดีๆมากๆ เขาเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่าน้องเขาชอบร้องไห้ พี่ Caillou ก็โอ๋โอ๋น้องอย่าร้องไห้นะ พี่ Caillou ช่วยช่วยมาช่วยแล พี่ Caillou ก็เลย ตัดสินว่าจะทำไงกับแผลของน้องดี เอาพลาสเตอร์มาติดดีกว่า เอาไม่เอาดีกว่าไปชุบน้ำดีกว่า ได้แล้วเสร็จแล้ว แต่ว่าหาอะไรมาทำให้น้องไม่ร้องไห้
เนี่ยก็พอเลย สองขีด
ใช้เช็ด
สองขีดเลย
โอ้ยเขียนผิด
อะไร
โอ้ขอโทษนะคะแม่
ไม่เป็นไรค่ะ เขียนต่อ
แล้ว
เร็ว
อ่ะแม่
สองศูนย์ก็มาสิ
แล้ว แล้วเขาก็ยังคิดไม่ออกเลย คิดว่ากระดาษมันเป็นเช็ดชู่
สองไม่ใช่ยี่สิบ
กระดาษมันเช็ดได้
ไหน
กระดาษมันเช็ดได้
โลกัน
แต่ว่ากระดาษมันเช็ดไม่ได้
ขีดเลย
มันก็ยังมีน้ำตาของโรซี่ไหลลงมาอีกเยอะ จนเป็นน้ำตาไหลยักษ์เลย
อืม เขียนสอง ตัดศูนย์ออก ขีดเลย
โอเคค่ะ เออ
แล้วเขาก็เลยกลัวน้ำตาของโรซี่มาก แล้ว น้ำตาของโรซี่ก็เล็กลงเล็กลง จนถึงจิ้วเลย เขาขยายขึ้นใหญ่ขึ้น เล็กขึ้นเล็กขึ้น แล้วก็แล้วก็ท นี้ไปเรื่อยๆเพราะโรซี่ยังร้องไห้ไม่หยุดเทพเจ้าก็เลย ก็เลยเสกให้โรซี่น้ำตาไหลใหญ่แล้วก็เล็กใหญ่เล็ก เพราะว่าโรซี่อ่ะร้องไห้มากมาก Caillou ก็นึกแผนออกและเอาน้ำตาลเอา เอาแผ่นกระดาษเทชชู่ เอากระ เอาแผ่นกระดาษเทชชู่ ทุกคนจะเอามาให้พวกเราจะได้เช็ดน้ำตาของโรซี่และเป็นอันผืนใหญ่ที่สุดเท่าที่จะพอกับน้ำตาของโรซี่ เขาก็เช็ดเช็ดเช็ด หน้าสวยเลย แล้วตอนที่เขาโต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 ขนาดแม่ของเขาแล้วก็พ่อของเขาอ่ะเขาเล่นด้วยกันอย่างดีมากต่อไปเขาจะไม่ร้องไห้อีกแล้วเพราะว่าเขาโตขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่ต้องไม่ร้องไห้เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่เป็นเด็กเบบีแต่ถ้าเกิดใครดื้อผู้ใหญ่ก็จะร้อง แต่ว่าเด็กก็ร้องไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าคุณครู ผู้ผู้ใหญ่ปวดหัวมากเด็กๆก็จะต้องทำสิ่งที่ดี จบประกาศนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอะไรที่สิ่งไม่ดีเราก็ จะต้องทำดี จบ